เดี๋ยว
โอ้
โอ้
ยบกดเล็กขอ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะกินอีกคำหนึ่งแต่แท้มึงโอ้ย เรียนตั้งโดนไปเลยเว้ยโอ้ยไม่น่าว่าขึ้น โอ้ยมันเลยสิลืมเอาไหมเอาไหม
ผมก็ว่าแล้วหัวเราะอะไรกัน
ลูกไอ้เหี้ยที่แรกจะ
กูมันอิ่มแล้วล่ะ
จากที่ชิมไปเมื่อกี้นะครับ คะน้านะ
มันอิ่มแล้ว
อันนี้คะน้านะครับ พี่คะน้าเนาะ
ขนาดละ
คะน้าครับ อันนี้หมูครับผมหมูแล้วก็คะน้าเนาะ
ว่าสอง
น้ำจิ้ม ขอชิมก่อนครับ อืม
อืม
เอาแบบหมูกันเนาะ
เออเอาแบบหมู
คำแรกครับคะน้ากรอบ
เออ
ได้กินของคะน้า
เออ
ยำไปอีกกึ๊บนึง รสชาติของหมูอ่ะ พอดีพอดีนุ่มๆครับ แล้วก็ยำอีกรอบแล้ว น้ำจิ้มครับ หวานนำเปรี้ยวตามเค็มมานิดนิดนึง แล้วก็กัดคะน้ามามันหวานครับการคะน้ามันหวาน
อืม
แบบหมูนะครับเนาะ
แบบหมู
ก็อร่อยอ่ะ
ครับ
เปิดร้านได้เลยครับ
บู ให้จักให้จักดาวครับ
ชิปเลยครับ
10เลยครับหาบ่มีหักเลยบ่ครับ
บอกครับอร่อยเลยครับ
อร่อยอร่อย
อืมลงตัวครับ
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
บ่หัว
<laughs> หมูบักนาว <laughs> แต่ว่าบักนาวมีกระเทียมบ่มีจริงๆแล้วถ้ามีกระเทียมมันจะอร่อยกว่านี้
อ๋อหมูน่ะ เฮ้ย คะน้ามัน ปุ๊บหนึ่งอื้อหือกรอบครับหวานหวานคะน้า
หวานขนาดหรือหวานน้ำตาล
ครับ หวานคะน้าครับ
โอ้จริง
กินของคะน้าแล้วกัน น้ำอีกกึ๊บหนึ่งกัน รสชาติของหมูครับ
นักโภชนาการมาเอง
พอเคี่ยวเคี่ยวไปสักพักหนึ่งก็ เปรี้ยวของน้ำจิ้มแล้วก็หวานตามแล้วก็เค็มมานิดนึงผสมผสานกับหมูก็คือลงตัวครับ
ครับ
อันนี้บอกแบบหมูนะครับ
มาแบบหมูแล้วมาแบบคนอื่นเด้
ก็เลยเฮียครับได้เฮ็ดได้ครับ
<laughs> มันหยังคือว่าให้เฮ็ดครับ
ไม่ว่าเป็นหมู่กันนะครับเนาะอุ้ยแบบดีรสชาติดี
อืม
เปิดร้านได้เลยอะ
ครับท่านคันถามว่าเป็นหมู่
เศร้าเหรอเศร้าเหรอ
เศร้าเศร้าเฮ็ด
เศร้าเห็ดเลย
<laughs> มาว่าแดก มาว่าแดกเลยนะ
คนแดกเบิดครับ
<laughs>